ทั้งทีจะเกิดค่าถ้าถูกทีม วันนี้ผมมั่นใจว่าทีมที่ท่านเห็นข้างหลังเนี่ยคือทีม ซี อี โอ ที่พร้อมนะครับที่จะพาพวกเราเดินไปสู่ฝั่งฝันได้สำเร็จจริงๆนะครับเมจิกสตาร์นะครับเป็นอะไรที่ผมถือว่าเป็นนวัตกรรมทางเครือข่ายนะครับ ในชีวิตผมเนี่ยนะครับทำเครือข่ายมาสิบกว่าปีนะฮะมีทั้งสำเร็จมากสำเร็จน้อยนะครับ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเจอเจอทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหานะครับจนมี ครั้งหนึ่งที่เลิกทำเครือข่ายไปถึงสามปีนะครับเลิกทำเครือข่ายเลยนะครับนี่ขอแชร์ สักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ยอม ทำเครือข่ายไม่ยอมให้ใครมาสปอนเซอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้นะครับที่วันนี้ทำเมจิกสตาร์ขึ้นมานะครับแล้วเปิดโอกาสให้ผมมีส่วนร่วมในทีมนะครับต้องขอขอบคุณพี่โก้นะครับเจ้าของคลังเชียงใหม่ ที่วันนั้นนะครับหลังจากสามปีที่ไม่เปิดโอกาสให้ใครมาสปอนเซอร์ทำธุรกิจเครือข่าย ไปลากผมมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับ คือธุรกิจเครือข่ายนะครับท่าน ไหนใครเคยทำธุรกิจเครือข่ายบ้างแล้วครับผมว่าเกือบทุกคนใช่ไหมครับ นะฮะมันไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จกันง่ายๆอาจารย์ผู้บอกแล้วว่าคนเรานะครับมันเก่งไม่เท่ากัน ถ้าทุกคนเก่งเหมือนอาจารย์ผู้สามารถมีรายได้หลักล้านได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่ามีหลายคนมากไม่ใช่เฉพาะเรานะครับคนที่เราจะไปนำพาคนที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเรา เป็นคนที่มีความเก่งลบร้อย ใช่ไหมครับ คนที่เก่งลบร้อยนะครับยากมากที่จะสำเร็จในธุรกิจไม่ว่าธุรกิจอันไหนก็ตาม นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเครือข่ายก็ได้ แต่วันนี้ท่านเห็นแล้วว่าอาจารย์ผู้อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ จำเป็นไหมครับที่ต้องเก่ง ร้อยเหมือนอาจารย์ผู้ในเมจิกสตาร์ที่จะสำเร็จ ไม่จำเป็นเลยครับไม่จำเป็นขอเพียงแต่ว่าคุณมีใจเท่านั้นนะครับคุณมีใจคุณกระโดดขึ้นเรือลำนี้นะนี่คือฝีพายทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะครับยังมีอีกหลายคนนะครับที่พร้อมนะครับจะเป็นฝีพายให้กับพวกเรานะครับให้คุณแค่ขึ้นเรือนะครับ วันนี้ตกปลาไม่เป็นนะครับวันนี้ทอดแหไม่เป็นนะครับ กลับขึ้นฝั่งมานะฮะเราไม่มีปลาเราไม่ได้ปลาแต่เมจิกสตาร์ทุกคนยินดีที่จะ แบ่งปลาให้กับพวกเรากลับบ้านมีอาหารทานนะครับแล้ววันหนึ่งวันใดที่เราทอดแหเป็นนะครับเราตกปลาเป็นนะครับอย่าลืมแบ่งปลา ส่วนนั้นๆให้กับคนที่ขึ้นเรือมาใหม่ๆด้วยนี่คือปณิธานของเมจิกสตาร์นะครับซึ่งไม่เคยมีที่ไหนในธุรกิจเครือข่ายนะครับวันนี้ผมอยากจะย้ำให้มั่นใจว่าท่านมาถูกทีมนะครับถูกที่แล้วก็ถูกเวลานะครับเมจิกสตาร์เดินหน้าไปพร้อมกันด้วยผู้นำทุกคนพร้อมที่จะนำท่านไปสู่เป้าหมายขอบคุณสวัสดีครับผม
ปรบมือให้กับผู้นำ ซี อี โอ ครับ อัพอ้อครับ เราอยากจะได้ยินเสียงผู้หญิงสักท่านหนึ่ง คุณพราพัฒน์ครับ อยากจะได้ยินเสียง ได้กล่าวนะครับ